คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากันอีกครั้งนะครับผมกับประมงศึกหรือ Fishing War นะ วันนี้เรามี point เริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย point เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะ โอเคไป อันนี้ก็ห้องพิเศษนะครับผมก็ขอ warm กับห้องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
มาผมว่าผมเอามาห้องนี้เป็นห้อง warm ก็ได้นะเอาจริงๆมันก็ถือว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะแต่ถ้าเกิดจะมายิงเพื่อแบบเอากำไรจริงๆอะผมว่าไม่แนะนำนะครับ
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
เนี่ยดูดิ
หยุดนะ
นี่ขนาดแค่ผมกลับมา warm เล่นๆนะเนี่ยดูเหลือพันเดียวเนี่ยหายไปสามร้อยเลยนะครับ
โอ้ไม่นะไม่นะ
โอเคพันสองเอ้ยหายไปร้อยนึงไม่ใช่ไม่แย่เท่าไหร่ไป ดูต่อครับผม
โอ้ไม่นะ
เอ้ากูไปโดนน้ำแข็งอีกโอ้ยไม่ได้ตั้งใจอะเนี่ย แม่งกระสุนดันฉลับไปโดนเฉยเลยทุกคน
โอ้ไม่นะ
เซ็งว่ะ โอเคแต่ก็บวกดีครับผมตอนนี้กลับมาที่หนึ่งพันสามร้อยนะไป แต่ถ้าอย่างนั้นถ้าจริงๆกำกำไรเนี่ยผมมองว่าห้องธรรมดามัน work กว่านะ อืม
ยอดไปเลย
โอ้วันนี้มีสิทธิ์โดนสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่อัตราการได้ละ
ยอดไปเลย
ดูดิ ทันทันไรเหลืออยู่พันเดียวเองนะครับตอนนี้ โอ้ยยากว่ะ
เจ้า
อุ้ยโอเค
คู่ควร
คอนมาครับ ไปขอยดีขอยดี ปากเขาให้
สายฟ้าจงลงมา
เอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยโอเคสวย มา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 
โอ้ย
โอเคได้อยู่ครับ
หยุดนะ
ไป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  โอเค ที่ตรงกลางอุ้ยยี่สิบเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไป มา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 
ของไรที่สุดจากองค์ราชา
โอเคห้าสิบ
ของไรที่สุดจากองค์ราชา
โอเคสี่ร้อยยี่สิบเอ้ยได้อยู่นะเอาจริงๆสามร้อยเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ ขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม
ของไรที่สุดจากองค์ราชา
อุ้ยมาครับผม โอเค ไปกลับมาที่หนึ่งพันสองร้อยนะครับ
เจ้าคู่ควร
โอ้ไม่นะ
อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดูต่อดูต่อดูต่อ โอเคไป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 
โอ้ไม่นะ
โอเค สองร้อยสิบครับผม มามีไหมมีไหม เอ้ยได้อยู่ครับผมสามร้อย มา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  โอ้ยเชี่ยไม่ติดอีกโอ้เซ็งวะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ที่สุดจากองค์ราชา
โอ้โหเหลืออยู่น้อยมากอะทุกคนเหลืออยู่ห้าร้อยเอง เฮียงานนี้ลำบากแล้ว โอ้ดูทรงจะไม่ได้สูงเลยเนี่ย โอเควงล้อมาผมมาวงล้อขอช่วยหน่อยเว้ยช่วยชีวิตหน่อย อย่างน้อยขอ point คืนนะทุกคนพันสามอ่ะขอแค่พันสามคืนเลยตอนเนี้ยผมว่าผมน่าจะเล่นไม่ไหวว่ารอบเนี้ยอุ้ยวงล้อได้ไงสุดด้วย โอเคสามร้อยสามร้อยไหมตุ้ยหนึ่งร้อยครับผมโอเคไม่แย่เท่าไหร่ได้มาหกร้อยครับ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมว่าผมมีโอกาสได้ point คืนสูงว่ะ โอเคอย่างน้อยขอ point คืนครับรอบนี้พอเลย อ่ะโอเคไม่ได้ผมก็เดี๋ยวไปดูในห้องต่อไปแล้วกันนะครับน่าจะเป็นเรือโจรสลัดแล้วก็เดี๋ยวไปดูในห้องนั้นแทนแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมแล้วกันคือผมไม่ยิงห้องพิเศษแล้วนะเพราะนั้นขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคมาลุยต่อเลยครับผม มาขอมึงเลย ถ้าเกิดไม่ได้หมึกก็คือยังไงก็จบคลิปอะทุกคนยังไงก็คือไปต่อไม่ไหวครับ แต่ผมว่าน่าจะยากกว่านี่ไง ไม่ทันไรกูเหลือสองร้อยห้าสิบแหละ อืมมีสิทธิ์ไม่ได้สูงนะเนี่ยโอเคลดเหลือสามก็ได้ครับผม มากูลดขนาดนี้แล้วขอเหอะนะ โอ้โหไม่ได้จริงครับผม โอ้ยแม่งเอ้ยโอเค อ๋อแล้วก็มาติดคน มาติดตอนเนี้ยตอนที่ผมคือแบบหมดไปแล้วอะทุกคนดูดิ เชื่อเกมแม่งพยายามดักทางผมทุกอย่างเลยไม่ให้ผมได้นะครับโอเคก็อ่ะ ไม่เป็นไรครับทุกคนก็คงต้องเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยมาลองดูใหม่แล้วกันนะคลิปนี้คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน ดีกว่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะทุกคนในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย